แอบมองนะผม แอบมองใน ในซอกบันไดจากโอ้ยเอ้ย อะไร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  นี่ฮะ แต่ละตัว ตัวนู้นก็หาหมัดหาเห็บให้กันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาลงแล้วนะครับผมคือ มันค่อนข้างที่จะ เสียวๆนิดๆนะผม กุ๊กกุ๊ก
ดูขยิงดูขยิง
โอ้ เอ้าไม่กิน
แสดงว่าอิ่มจริง
กลัวแล้วอยู่ใกล้บันได
เราจะขึ้นไปข้างบนถ้ำนะครับผม เดี๋ยวจะเอาอาหารไปให้ลิงด้วยนะฮะนี่นะ ไม่รู้ว่าลิงข้างบนจะมีเยอะหรือเปล่านะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะให้ตรงไหนได้บ้างนะฮะลิงมัน กระจายกระจายไปทุกที่นะฮะ ส่วนน้องลิงตรงนี้นะครับผมก็ให้อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ลิงก็กลัวคนเหมือนกันนะผมน้องก็เขินกล้องนะอายอาย หลบกล้องด้วย อืม แต่บันไดก็โอ้โหอย่างโหดครับผม บันไดโหดมาก เขาฉกรรจ์ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม นี่นะโอ้มีน้องลิงเดินตามมาด้วยครับหนึ่งตัว อ้าวไปแล้วไปแล้วน่าจะกลัวนะครับผม กลัวก็อยากกินนะครับผมกลัวก็กลัวนะ อ้าวไปไหนละ ไปนู่นแล้ว โอ้ ตรงนี้ก็มีลิงนะฮะมาน้องลิง เดี๋ยวพรานหมีจะเอา กล้วยให้น้องลิงนะฮะ มาเร็ว อะไรนี่ ท่าอะไรนี่ เล่นท่าอะไรโอ้โห ยังโหด อ่ะโอ้ย โอ้ โห
มาขอเลยใช่ไหม แสดงข้างบนหิว
เฮ้ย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 
ทำไมอ่ะ
อ่ะไป เฮ้ย
ระวังระวัง เอาอีกเอาอีกตัวนี้เอง
รับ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 โอ้โห
เอ้ ยแม่นมากนู่นก็นู่นก็นู่น
เอารับ
แสดงเขาคงหิวไม่ค่อยได้
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิว ไปแล้วครับผมหนูหนูหนูขึ้นบนไปแล้วครับ ลิงเยอะมากนะฮะตรงเขาฉกรรจ์นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะหมายถึงว่า อันตรายจากลิงนะครับ ถ้ำโถงใหญ่มาก ใหญ่จริงๆแล้วเราก็ล้อมรอบไปด้วยลิงนะฮะนี่นี่ ลิงมันเดินตามตลอดนะ ไม่คิดว่าลิงข้างบนมันจะเยอะกว่าข้างล่างนะผมก็เลยให้ อาหารอยู่ข้างล่างจนหมดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะครับผม บันไดก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรโหลิงมาจับขาครับเมื่อกี้
โอเค ยาว พลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังกุมหังคิปะเมวะสมิจโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวาตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุตปจายโน จตารโลธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังอายัญจะโกทาคีนาทินาสังกามิสุปฏิทิตาทิกราตังหิตายาสาธานาโสอุปกาปาริโสยาติธัมโมจายังนิทาสิโตเปตานาปูชาจากาตาอุลาลาพลัญจะเพโค นมโนปฏินังตุเมหิปุญญังปาสุตังอนาปกันติ สาธุข้าพเจ้าขออาราธนาคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันพิเศษคุณแห่งพระเทพรัตนิพพานประเสริฐซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ทรงสรรเสริญแล้วจะเป็นมหาเวโพธิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎที่พระเครื่องทรง ความสวัสดิ์ความคงยอมลาข้อนี้ให้เป็นมาสวัสดีมีสุขีไปมาห้องที่สวัสดิ์ไม่มีภัยเสนียดจัญไรอันตรายทั้งหลายอย่าให้เจอให้เจอแต่รับเงินทองการงานโชคลาภเงินงามพระฟังเฮงเพื่อนั้นมีจิตด้วยอำนาจของพระพุทธมนต์ที่พระองค์และพระคาถาที่พระยอดแห่งพระคาถาวาอิติปิโสวิเตเตอิเตพุทธนามิอิเมนาพุทธังสุเวโสตาพุทธปิติอิติปิโสวิเตเตอิเตพุทธนามิอิเมนาพุทธังสุเวโสตาพุทธปิติอิติปิโส วิเตเตอิเตพุทธนามิอิเมนาพุทธังสุเวโสตาพุทธปิติเอสติกิตังสิติกัมมังสิติกาลิยตาตาคโตจิติเตโชชโยนิจังสถิลาโภ นิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิเตตปฏิวันตุเตสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชวระคังพันธามิสาปโสโอสตุโชคดีมีชัยจ้ะ
ทำไมบางตัวก็มีลายอะครับ
เขาจับทำหมัน
อ๋อ ตัวไหนที่ทำหมันแล้วเขาก็จะ
ที่จะคนที่ทำหมัน
เขายกมาตรง
ใส่กำแพง จ้ะ
กำแพง
เอเตนะสัจจวะเตนะโสติเตโหตุสัพพทาขยะข้าพเจ้าวาจาวะครมันตโยสุติโหโหโยโยโมเตเวติตุโยสัจจวะเตโยบอกเลยกำไรข้อมือนี้ตัวลองทองอย่าพูดไปมาสวัสดีมีสุขีไปมาฮอดดีเราไม่มีภัยเสนียดจัญไรอันตรายทั้งหลายอย่าให้เจอให้เจอแต่ราบมันทองการงานโชคลาภเงินทองพระฟังเฮงเฮงขึ้นอยู่นั้นมีเก่งนะโมพุทธายนะโมปะตะจาปะกะสะมาอุมานาจาระเกมานิมามาปะสะขอให้สิทธิสิทธิกิตังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตาตาคโตสิทธิสิทธิเตโชติโยนิจัง
ลิงนี่มันทำร้ายคนไหมครับ
ไม่ไม่ต้องมอง
อ๋อต้องมองมันใช่ไหมครับ อ๋อ
ตัวมันจะชอบเรามันมองไปมันเลี้ยงไว้มัน
ครับ เฮ้ย อ้าวตัวนี้ อ้าว จะขึ้นไปยังไงทีนี้ อันนี้ต้องไล่มันไปยังไงครับ เอ้า ตัวนี้เขียนคิ้วด้วย โอ้เท่
แต่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะ แต่ข้างบนเขาไม่ค่อยชินกับคนหรือเปล่า
อันนี้มาแอบมองนะ แอบมองใน ในซอกบันไดนะฮะ แล้วฝั่งนี้ก็คิดว่านี่ก็จะโอ้ย อะไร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  แต่ละตัว ตัวนี้ก็หาหมัดหาเห็บให้กันนะฮะ ไปเดี๋ยวผมจะพาลงแล้วนะผมคือ มันค่อนข้างที่จะ เสียวๆนิดๆนะผมคือลิงเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็อยู่ที่ เขาฉกรรจ์นะครับผมอยู่ที่วัดเขาฉกรรจ์นะซึ่งมีลิงเยอะมากสำหรับใครที่อยากมาให้อาหารลิงหรือว่าอยากมาทำบุญนะฮะก็ แวะเวียน หรือว่าเชิญมาทำบุญได้นะผมให้อาหารลิงได้ทำบุญด้วยนะฮะ แล้วก็มีจุดชมวิวให้ดูนะผมตัวนี้แบบ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับผม หน้าอย่างหก เนี่ยตัวนี้ก็ เอากับไฟมาเล่นนะครับผมอินกับไฟอยู่ ไปเดี๋ยวพาลงไปฮะ เดี๋ยวมารอบหน้าน่าจะเอาอาหารขึ้นมาตรงนี้นะผม เพราะตรงนี้ไม่มีอาหารให้ลิงเลย นี่ตัวนี้นะผม มีการสักคิ้วสักหนวดหรือทำสัญลักษณ์ไว้นะครับผม ก็คือตัวไหนที่ทำหมันนะฮะก็จะมี สัญลักษณ์ประจำตัวนะครับผมสัญลักษณ์ที่ ติดไว้ตามแขนเอ้ย ตามแขนตามอะไรนะ โอ้เสียวตลอดนะครับผม เสียวสันหลังวาบๆตลอดเลย นี่ ประมาณนี้เลยนะฮะ เอ้ยอะไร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 โอ้ยหลอนอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ หลอนลิงอยู่ตลอดเวลา นี่ครับนี่ก็หยอกกันอยู่นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรรีบวิ่งอะไรขนาดนั้น ลิงนี่ดื้อจริงๆครับผม ขย่มบันไดใส่ผมอีกนะอยู่ข้างบน ไปเดี๋ยวลงไปครับผม ก็ จะมีประมาณนี้นะครับผมอยู่ที่เขาฉกรรจ์ เฮ้ยลิงตัวเล็กๆนะผม นี่นะ น้องลิงน้องลิง เอ้ยทำอะไรกันอะ น้องลิงน้องลิงน้องลิงอย่าหยอกกันแรงอย่าเล่นกันแรง